4 กฎทองของการฝึกวินัยในชีวิตจริง ความล้มเหลวครั้งที่109คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมการมีวินัยถึงเป็นเรื่องยากนักสำหรับมนุษย์อย่างเรา เหมือนเราเป็นใบไม้แห้งที่ถูกลมพัดไปตามกระแสของความอยาก ความเบื่อ ความเหนื่อยล้า จนละทิ้งสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง แสงจันทร์คืนนั้นส่องผ่านหน้าต่างห้องนอนของฉัน สมุดบันทึกเป้าหมายฉบับเก่าเปิดอยู่บนโต๊ะ เต็มไปด้วยรอยขีดฆ่า และคำสัญญาที่ไม่เคยเป็นจริง ฉันเริ่มตระหนักว่า วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองอย่างโหดร้าย แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ในวันที่เราเข้าใจกฎธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง วินัยก็ไม่ใช่คุกที่ขังเราไว้อีกต่อไป แต่กลายเป็นปีกที่พาเราบินไปถึงฝั่งฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะไปถึง กฎทองข้อแรกคือกฎแห่งความสม่ำเสมอ ลองนึกถึงหยดน้ำที่หยดลงบนก้อนหินวันแล้ววันเล่า ไม่มีใครเชื่อว่าหยดน้ำเล็กๆจะกัดเซาะหินได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป รอยบุ๋มเล็กๆก็ปรากฏ น้อยแต่ทำจริงคือแก่นแท้ของกฎข้อนี้ วินัยที่แท้จริงได้ไม่เกิดจากการทุ่มเทครั้งใหญ่แล้วหายไป แต่เกิดจากการทำเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความเพียรที่บากบั่นอย่างต่อเนื่อง แม้ทีละเล็กทีละน้อย ย่อมกำจัดกิเลสได้ เหมือนช่างทองชำระทองฉะนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ฉันเคยล้มเหลวกับการวิ่งมาราธอน เพราะพยายามวิ่ง 10 กิโลเมตรในวันแรก และนอนป่วยอยู่ 3 วัน แต่เมื่อฉันเริ่มใหม่ด้วยการวิ่งเพียง 5 นาทีต่อวัน แล้วค่อยๆเพิ่ม 6 เดือนต่อมา ฉันวิ่งจนครบระยะมาราธอนได้สำเร็จ กฎทองข้อที่ 2 คือกฎแห่งการเริ่มต้นใหม่ จักรวาลไม่เคยลงโทษเราเพราะความล้มเหลว แต่มันให้โอกาสเราเริ่มต้นใหม่เสมอ ดังดวงอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ทุกวัน ไม่เคยถามว่าเมื่อวานเราทำอะไรพลาด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสมองของเราถูกออกแบบมาให้ชอบการเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่เราตัดสินใจเริ่มต้นอีกครั้ง สารโดปามีนจะหลั่ง ให้ความรู้สึกสดชื่นและมีพลัง เปรียบเหมือนเด็กหัดเดิน พวกเขาไม่เคยคิดว่าการล้มคือความล้มเหลว แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก จนในที่สุดก็เดินได้ วิ่งได้และกระโดดได้กฎทองข้อที่ 3 คือกฎแห่งแรงจูงใจภายใน ลึกลงไปในใจของคุณ มีแสงสว่างแห่งแรงบันดาลใจที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่ความอยากได้อยากมี แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตคุณ ในช่วงวิกฤตชีวิต ฉันพบว่าการมีวินัยในการฝึกสมาธิไม่ใช่เพราะอยากสงบหรืออยากหนีปัญหา แต่เพราะฉันเชื่อมโยงมันกับคุณค่าหลักในชีวิต นั่นคือการเข้าใจตนเองและเติบโตภายในเมื่อคุณเชื่อมโยงการกระทำเล็กๆกับคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณของคุณจะปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ เหมือนที่นักปราชญ์โบราณกล่าวว่า เมื่อทำไมของคุณชัดเจนพอ อย่างไรก็จะตามมาเอง กฎทองข้อสุดท้ายคือกฎแห่งสภาพแวดล้อม จักรวาลวางเราไว้ในสนามพลังงานที่ทั้งดึงดูดและผลักดันเราตลอดเวลา สภาพแวดล้อมรอบตัวไม่ใช่ฉากหลัง แต่เป็นผู้ร่วมสร้างพฤติกรรมของเรา ฉันสังเกตเห็นว่าเมื่อวางหนังสือธรรมะไว้ข้างที่นอนแทนโทรศัพท์ เมื่อจัดโต๊ะทำงานให้สะอาดก่อนเข้านอน เมื่อมีเพื่อนที่ชวนกันตื่นเช้าออกกำลังกาย วินัยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นราวกับมีลมใต้ปีก การจัดสภาพแวดล้อมคือการปรับทิศทางของแม่น้ำ เมื่อทิศทางถูกต้อง น้ำก็ไหลไปเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องออกแรงผลัก ย้อนกลับมาที่คืนนั้น ฉันปิดสมุดบันทึกเป้าหมายเก่า แล้วเริ่มเขียนหน้าใหม่ ไม่ใช่ด้วยความมุ่งมั่นอันร้อนแรงที่จะดับลงเร็ว แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งถึงกฎธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของวินัยไม่ใช่สงครามกับตัวเอง แต่เป็นการเดินทางกลับสู่ธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ที่รู้จักเติบโต รู้จักปรับตัว และรู้จักไหลไปตามจังหวะของชีวิต อย่างช้าๆ แต่มั่นคง คุณล่ะ ถ้าเข้าใจว่าวินัยไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงในตัวคุณ คุณจะเริ่มต้นอย่างไรในวันพรุ่งนี้ บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การพยายามมากขึ้น แต่อยู่ที่การเข้าใจกฎธรรมชาติของชีวิตให้ลึกซึ้งกว่าเดิม